สวัสดีครับ ช่วยผมด้วย ผมเป็นเพื่อนบ้านของคุณครับ ผมจำคุณได้นะ มีอะไรหรือครับ ภรรยาผมป่วยหนักมาก ผมต้องใช้เงิน 100,000 บาทในการรักษา ผมสัญญาว่าจะคืนให้ภายในสุดสัปดาห์นี้ ได้สิครับ เจ้าของบ้านตอบพร้อมหยิบเงินให้ ชายคนนั้นรับเงินด้วยสีหน้าขอบคุณและดีใจที่ได้รับการช่วยเหลือ ผ่านไป 5 เดือน ภรรยาเริ่มไม่พอใจ นี่มัน 5 เดือนแล้วนะคุณ ทำไมไม่ไปทวงเงินสักที ใจเย็นๆ เขาคงมีเหตุผลของเขา เดี๋ยวเขาก็คงเอามาคืนแหละ ไม่ได้ วันนี้ฉันจะไปทวงเองเมื่อไปถึงบ้านของชายคนนั้น ขอโทษนะคะ พี่ชายคุณอยู่ไหม คนที่ภรรยาป่วยนะคะ พี่ชายเหรอครับ ผมอยู่คนเดียว ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อเดือนที่แล้วเอง ภรรยากลับมาบ้านอย่างหัวเสียเห็นไหม เราโดนหลอกแน่ๆ คุณนี่ใจง่ายจริงๆ ผมก็แค่อยากช่วยเขาเฉยๆ จากนั้นเสียงกระดิ่งดังขึ้น เจ้าของบ้านออกไปก็ตกใจเจอชายคนนั้น คนที่เคยขอยืมเงิน ยืนอยู่ตรงหน้าคือผมมาคืนเงิน ขอโทษที่ผิดสัญญา ตอนนั้นผมใช้เงินทั้งหมดไปรักษาภรรยาจนโดนเจ้าของบ้านไล่ออก แต่ตอนนี้ผมเก็บเงินจากเงินเดือนสะสมครบ ถึงจะนานไปหน่อย แต่ผมอยากคืนให้คุณครับ ขอบคุณความมีน้ำใจของคุณครับ ผมเข้าใจความรู้สึกคุณ เพราะผมก็เคยยืมเงินเพื่อนบ้านรักษาภรรยาผ่าตัดเหมือนกัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ